ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ มาอยู่ที่สถานีท่าฉางครับ ก็เป็นสถานีที่มีตัวอาคารสร้างใหม่นะครับ โดยสถานีท่าฉางก็เป็นสถานีประจำอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะครับ สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ รถสินค้าลมดูดในตำนานขบวนที่ เจ็ดร้อยหนึ่ง ครับ บางซื่อทุ่งสงเข้าสู่สถานีท่าฉางในทางที่สองครับ ก็เป็นรถสินค้าที่ยังใช้ระบบห้ามล้อแบบสุญญากาศหรือว่าลมดูดอยู่เลยนะ ซึ่งก็หายากแล้วนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย จี เค สี่ศูนย์สี่ห้า เข้าสู่ทางหลีกสถานีท่าฉางครับ เร่งมันๆเลยนะ ไฮไลท์เลยครับ ไฮไลท์เลย รถพอหอครับ รถสี่ล้อนะ ถึงท่าฉางครับ ขบวน เจ็ดร้อยหนึ่ง นี่นะครับ ก็เป็นรถพอหอนะครับ รถพ่วงมีเครื่องห้ามล้อ โดยก็พ่วงท้ายขบวน เจ็ดร้อยหนึ่ง นะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ สำหรับเลขรถขบวนนี้ที่วิ่งนะฮะ ก็เป็นรถสินค้าเลขเก่าแก่เลยนะครับ วิ่งมาเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้วครับ ขบวนนี้ นี่นะครับ พ่วงมาสองคันนะครับ เป็นพหหนึ่งห้าหนึ่งหกเจ็ดนะครับ แล้วก็อีกคันนะครับ พหหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์เก้าครับ เป็นรถสี่ล้อนะครับ ไม่ใช่รถโบกี้ ซึ่งก็หายากแล้วนะครับ ที่พ่วงกับรถต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าทำความเร็วได้ไม่ดีเท่ากับรถโบกี้ที่เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งรถโบกี้จะมีแปดล้อนะครับ เนี่ยมีแค่สี่ล้อนะครับ โดยบริษัทตัวคิวนะครับ Exclusive มากๆเลยนะครับ พ่วงท้ายมา สองคันครับ ถัดมานี่นะครับเป็นรถบขนนะครับ ก็น่าจะย่อมาจากรถโบกี้บรรทุกยวดยานขนาดหนักนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะบรรทุกนะครับตัวของยานพาหนะนะครับ บนแคร่นี้ได้เลยนะ ซึ่งก็สามารถเปิดฝาข้างอะไรออกต่างๆได้เลยนะครับ รถถังก็ยังบรรทุกได้นะจริงๆนะฮะ ซึ่งก็เคยบรรทุกแล้วนะครับผม โดยครั้งนี้ก็เป็นรถเปล่านะครับ รถเปล่า เห็นได้เลยนะครับว่าใช้ระบบห้ามล้อแบบสุญญากาศเลยนะครับ แล้วก็เป็นท่อนะครับ ท่อลมมาถึงด้านหน้ารถจักรขบวน เจ็ดร้อยหนึ่ง นะครับ ขบวน เจ็ดร้อยหนึ่ง นะครับ ใช้เป็นรถจักร จี เค สี่ศูนย์สี่ห้า คุณปู่ จี เค สุดคลาสสิกนะครับ ทำขบวน ซึ่งคันนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งระบบลมอัดและก็ลมดูดเลยนะครับจอดรอหลีกขบวน สี่สี่หก หาดใหญ่ชุมพรที่สถานีท่าฉางนะครับ มาสั้นๆดูน่ารักดีนะครับ ขบวน เจ็ดร้อยหนึ่ง เดี๋ยวอีกสักครู่ขบวน สี่สี่หก ก็จะเข้ามานะครับ เข้าสู่สถานีท่าฉางในทางที่หนึ่งครับ เจ็ดร้อยหนึ่ง รอหลีกนะครับ ซึ่งขณะนี้รถท้องถิ่นขบวน สี่สี่หก หาดใหญ่ชุมพรเข้าสู่สถานีท่าฉางในทางที่หนึ่งครับ โอ้ สี่ห้าห้าห้าครับ ย้ายมาเรียนหน้าวัดสันติธรรมารามนะครับ ด้านที่ใต้สถานีท่าฉางครับ ที่สถานีคลองไทรครับ ตอนนี้ก็ย้าย location กันมาเล็กน้อย กำลังมานะครับขบวนเจ็ดร้อยหนึ่ง มาที่สถานีมะลวนแล้วนะครับ ขบวนเจ็ดร้อยหนึ่งก็มาแล้วกำลังเข้ามะลวนในทางที่หนึ่งครับ
ครับก็ตามถ่ายตั้งแต่สถานีท่าฉางจนถึงสถานีมะลวนนะครับ กับรถสินค้าในตำนานขบวนเจ็ดร้อยหนึ่งรถสินค้าที่ยังใช้ระบบลมดูดทำขบวนอยู่นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะลงอีกครับสำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ